สิบแปดลบห้าสิบสองลบสิบสามบวกห้าสิบห้าลบสามสิบสี่ตอบยี่สิบสี่หกสิบหกลบสามสิบสามบวกหกสิบ ลบเจ็ดสิบบวกห้าสิบสองตอบเจ็ดสิบห้าเก้าสิบเก้าลบห้าสิบสองลบสามสิบสามบวกสิบเอ็ด บวกหกสิบสี่ตอบแปดสิบเก้า